รับเสื้อ I Love Sunny ของเรานะคะท่านแรกได้แก่คุณมงคลบุญประกอบค่ะ ว้ายกันหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาลูกหัวเราะทำไม
เขาอุตส่าห์ได้เสื้อ
อ่า เออไอเราก็ดีใจนะคะท่านถัดมาค่ะนะคะคุณสุภัทราพานิชค่ะ
ไม่เอาไม่เอา ได้แล้ว
รับเสื้อได้เลยจ้า
ถ้าจะทำให้เป็นเคล็ด
และท่านถัดมาค่ะคุณสุภัทราพานิชค่ะ
พี่เจอเสื้อให้ผมพี่จะได้พี่จะได้เก็ตอะไรไม่งั้นพี่ได้เสื้อ
อยู่ไหมคะ อยู่ยกมือแสดงตัวตนนิดหนึ่งนะคะ
ไม่เอา
มาแล้วค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
และท่านถัดมาค่ะคุณสมานสำราญใจค่ะ
ลุ้นลุ้นทุกตัวอักษร
เย้อุ้ยดีใจอ่ะ
ต้องตีได้ยังวะ
และท่านถัดมานะคะ
ต้องตีได้ยัง
คุณนิดอย่าเสียสัตว์ค่ะโอ้โห
เว้ย
พี่ นามสกุลน่ารักมากอยู่ไหมคะ
ใช้คำแบบปี
คุณนิด
แนวตั้งนะคะ
คุณนิด คุณนิดอยู่ไหมคะคุณนิดอย่าเสียสัตว์อยู่ไหมคะ
แกมาแบบชุดเท่อะ
และท่านถัดมาค่ะคุณอภิไทยอนุสรณ์ธนวัฒน์จ้ะ อภิไทยอนุสรณ์ธนวัฒน์อยู่ไหมคะ อ่าโอเคค่ะและท่านถัดมาค่ะคุณจักรพงษ์จันเลืองค่ะ จักรพงษ์จันเลืองอยู่ไหมคะ
จรศักดิ์สะอื้นน่ะสะเทือนน่ะอ่านแต่ละชื่อสะเทือนน่ะ
และท่านถัดมาค่ะ
เดี๋ยว
จรศักดิ์
เดี๋ยวกูให้ตำรวจโทรหามึงอีก
คุณธัญธรกอแก้วสิริรัตน์จ้ะ
เดี๋ยวกูให้ตำรวจโทรหามึงอีก
สาวด้านหน้าของเรานี่เอง
ว้าว
คุณอัญช
เชิบเชิบ
นิกา อินประชาค่ะ คุณอัญชนิกาอินประ
เอ อไปหมดแล้ว
เหมาเลยต้นนี้เหมา
ไม่เอาผมไม่เอาเด้อ
และท่านถัดมาค่ะ
ผมไม่เอา
คุณพินิจคิดงามค่ะ
เฮ้ยมีเสียว
คุณพินิจคิดงามอยู่ไหมคะอ่าอยู่ และท่านสุดท้ายค่ะคุณพิเชษฐ์
เออ
สุทธิสิริวัฒนะจ้า
โอ้โห
อยู่ไหมคะคุณพิเชษฐ์
เอาละค่ะไปต่อเลยนะคะสำหรับคุณบุญธรรมทองคำค่ะอยู่ไหมคะมาได้เลยค่ะคุณบุญธรรมทองคำนะคะถัดมาค่ะคุณสมศักดิ์จันทราค่ะ
มีสะดุ้งอ่านแต่ละชื่อ
คุณสมศักดิ์จันทรานะคะ
อ่านชื่อแต่ละชื่อ
ถัดมาค่ะคุณพรพิมลดวงเลิศค่ะ คุณพรพิมลดวงเลิศนะคะ
ดูลุ้นเดี๋ยวนั่งลุ้น
ถัดมาค่ะคุณรังสรรค์มีโชคค่ะ คุณรังสรรค์มีโชคนะคะ
ขอทองเนอะขอทอง
ถัดมานะคะคุณมนตรีพจนกุลค่ะ อยู่ไหมคะ คุณมนตรีพจนกุลนะคะ อ่ ถัดมาค่ะสุกัญญานามสกุลค่ะอยู่ไหมคะคุณสุกัญญานามสกุลนะคะ และถัดมาค่ะคุณสมพรทอนมาศค่ะ คุณสมพรทอนมาศค่ะถัดมานะคะคุณบัวไขสะอาดเอี่ยมค่ะ คุณบัวไขสะอาดเอี่ยมนะคะ ถัดมาคุณสง่าดอกจันค่ะ คุณสง่าดอกจันนะคะ ถัดมาคุณธีรชัยสะอาดเอี่ยมค่ะเอ๊ะได้ยินนามสกุลนี้บ่อยจังเลย คุณธีรชัยสะอาดเอี่ยมนะคะ เรียบร้อยนะคะรายชื่อทั้งหมดนี้เรียนเชิญนะคะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
รีบเหรอคะ
อันนี้เขาอ๋ออยากได้แก้วอ่ะรอเลย
อ๋ออยากได้แก้ วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราขอลำดับต่อไป
คุณพี่อย่าเล่นมุกขนาดนั้นเอาเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณหานรงค์ทองทวีนะคะตำแหน่ง
ลำดับ
เอ เอ็ม ผู้จัดการเขตภาคอีสานตอนบนสนิทไทยยนต์ขอเสียงตบมือต้อนรับค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะคุณพี่หานรงค์นะจะเป็นคนจับรายชื่อผู้โชคดีสิบโอ้ยก็นี่แหละค่ะข้อเสียในการเติมนะคะ
ไม่เอารายชื่อ
โอ้ย หนูเอาแผ่นกระดาษค่ะเออ
อ่ะ แผ่นกระดาษหนึ่ง
สิบสี่รางวัลนะคะมาเลยค่ะ แม่เล่นมุกอะไรขนาดนี้สองค่ะ สามสี่
พี่เขาก็คิดว่าล้วงออกมาจาก
ห้า
ไอ้คุณณรงค์ซ่อนกลิ่นค่ะ คุณณรงค์ซ่อนกลิ่นอยู่ไหมคะ และท่านถัดมาค่ะ คุณคงเดชครอบแก้วค่ะ คุณคงเดชครอบแก้วอยู่ไหมคะ เรียนเชิญเลยค่ะ และท่านถัดมาค่ะ คุณบุญเลิศชำนิค่ะ คุณ
มาค่ะคุณธงชัยบวรวัฒนานุกิจค่ะคุณธงชัยบวรวัฒนานุกิจนะคะ และถัดมาค่ะคุณชัชวานดีพาชูค่ะ คุณชัชวานดีพา
ลุ้นน่าดูเลย
ถัดมานะคะคุณขจรศักดิ์วงศ์รำ มาเลยค่ะคุณขจรศักดิ์วงศ์รำนะคะไม่ ไม่มีดวงได้มอไซค์มีดวงได้แก้วยกอย่างเดียวค่ะ บอกเลยค่ะผิดพลาดที่คุณตกเก้าอี้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ดวงมันสมพงษ์กันจริงๆนะ
จริง
เออยิ่งไม่อยากได้ยิ่งให้อ่ะ
เออ
เออเดี๋ยวเราสักครู่ก่อนค่ะ เดี๋ยวให้เขาเก็บภาพทีละคนก่อนนะคะคุณพี่ค่ะ ระหว่างนี้ซับแป้งรอก่อน ซับแป้งก่อน เติมลิป เติมลิป เติมลิปนิดนึง <laughs> อ่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ชอบมากเลยอ่า ยินดีด้วยนะคะ ที่สุดแล้วค่ะ <laughs> เรียนเชิญเลยค่ะ
เออก็ไม่รู้น้องไม่บอกหนูให้ติ๊บดูสิหนูจะไม่อ่านชื่อ
ไหนว่าเสียแปดเมื่อกี้มาเดินดู
ค่ะ
เอาละค่ะ
กัน
แล้วก็ในโอกาส
อ่ะต่อ
โน่นโน่นโน่น
นี้นะคะขอบพระคุณนะคะ
โอ
ไปยังคุณหานรงค์ทองทวีขอบพระคุณค่ะ
้
สวัสดีค่ะ
ไปเติมต่อได้เลยนะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เหรอ
เล่นมุกหลายรอบมากเลยอ่ะต่อไปนะคะเป็นการจับรางวัลนะคะ รางวัลที่ห้าค่ะเป็นหมอน
เป็นอะไรคะ
เหลือสอง
รอง
โอ้โห
นุ่นตอนนี้
คอค่ะ จำนวนห้ารางวัลนะคะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเรียนว่าเป็นคุณพัสสุดาปากงูเหลือมค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยคิดว่าปากงูเหลือมให้หน่อยได้ไหม เอ้ยฉันชอบอ่ะ
สรุปโต๊ะนี้ไม่ได้หมด
เป๋าเนี่ยได้หมดแล้ว ได้หมดแล้ว
ไปหมดยัง
ได้หมดยัง
โต๊ะนี้ไปหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว โอเคหมดแล้ว
ไม่เป็นไรอยู่ก่อนอยู่เป็นกำลังใจ
อยู่กันก่อน อยู่กันยาวๆนะจ๊ะ อ่ะเชิญค่ะเชิญจ้า
ไม่ อันเนี้ย เขาเขาเขาจะไปทำจมูกพอดีไปลองคอทำจมูก
เอาละค่ะตอนนี้นะคะอาหารก็กำลังเริ่มเริ่มทยอย
อ่ะ
ใช่
มาเลยค่ะ
ลงแล้วนะคะ
ไม่อันเนี้ยเขาจะไปทำจมูก
ปากงู
เดี๋ยว
พรุ่งนี้ไงไปลองคอพอดีเลย
ปากงูเหลือมได้จริงๆนะเนี่ย
อันเนี้ย
ถามก่อนปากงูเหลือมได้จริงเปล่า
เออพอดีเลย เองจะไปทำจมูกพอดีเลย
เอาละค่ะขอบพระคุณและก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณถากรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเห็นไหม
เอาเลยค่ะ
รางวัลเราเยอะจริงๆ
ใช่
แน่นจริงๆนะคะ
จากความสนุกสักแป๊บหนึ่ง
ถูกต้อง
รู้ว่าทุกคนอยากได้รางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทองคำนะคะ
นี่ก็ได้ครบกันหมดทุกคนแล้วนะคะ
gift set พรีเมียมหรือว่าเป็น
อ่า
แก้วเสื้อ
อ่าฮะ
รถจักรยานยนต์ในวันนี้เดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมกันด้วยค่ะทุกท่านค่ะอยากจะเน้นย้ำกันจังเลยเพราะว่าในงานนี้ในการ
กระเป๋า โอเคค่ะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ
grand opening นะคะของซานีไทยแลนด์สาขาสุรินทร์ที่เป็นทั้งศูนย์บริการทั้งอะไหล่ที่ครบวงจรมากๆทุกท่านคะในงานนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะรถขุดไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานหนักบางเบาค่ะเน้นเรื่องของการประหยัดน้ำมัน
หมดสิทธิ์ได้มอไซค์นะช่าง หมดเลย ผมกะว่าจะเอาทีหลังเขาอะไอ้ต้าน่ะมันบอกว่าชื่อเขาอะ
ถูกต้องค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้เรามีรถขุดที่เป็นพระเอกก็คือโดยการขับเคลื่อนด้วยแบบระบบไฟฟ้า
คันไหนคะ คันไหนคะ
นู่นค่ะคันสีฟ้านู่นค่ะเอ
โอ้โหอันนี้ขับเคลื่อน
อ